ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูดอกหอมผัดกุ้ง วัตถุดิบและอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ เทน้ำมันพืชลงกระทะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้กระเทียมเหลืองหอม เทกุ้งลงไป เมื่อกุ้งสุกใส่ดอกหอมลงไป ใส่น้ำเล็กน้อย ปรุงรสด้วยผงปรุงรส เต้าเจี้ยว ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากัน ปิดไฟยกขึ้นจากเตา เสร็จแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ